สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ ขอพูดตรงไม่อ้อมค้อมโค้ชฟิลิปปินส์นะครับเปิดใจหมดเปลือกหลังทุบประวัติศาสตร์โค่นทีมชาติไทยควันหลงหลังจากจบเกมนะครับที่ทีมชาติไทยยุคนิวเจนภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาทาดะอิชิอิสุดพลิกบุกพ่ายทีมชาติฟิลิปปินส์ช่วงท้ายเกม นาทีบาป เก้าสิบบวกห้า ไปสองประตูต่อหนึ่ง ส่งผลให้ทัพช้างศึกพ่ายแพ้ในนัดแรกในศึกอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ นั่นกลายเป็นชัยชนะครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของฟิลิปปินส์เหนือทีมชาติไทย ล่าสุดนะครับอัลเบิร์ต กาเปนยากุนซือทีมชาติฟิลิปปินส์ขอพูดตรงไม่มีอ้อมค้อมรอเกมเจอกับไทยนัดที่สองไม่ไหวแล้วต้องการบุกไปคว่ำทีมชาติไทยที่สนามราชมังคลากีฬาสถานเพื่อเข้ารอบชิงชนะเลิศ เราอยากจะลงเล่นในนัดที่สองตอนนี้เลยเพื่อพยายามผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศผมแน่ใจว่าผู้เล่นเหล่านี้จะทำงานหนักเพื่อให้มันเกิดขึ้นแม้ว่าไทยจะแข็งแกร่ง สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับมาซาอิชิอิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามรอบรองชนะเลิศแมตช์ชี้ชะตาพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ณสนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับ กูสิถามึงก็ขี่แขวแท้พ่อแม่พี่น้อง อิชิอิจารึกประวัติศาสตร์ครั้งแรกในรอบ เก้าสิบ ปีทีมชาติไทยเกมบุกเดือนฟิลิปปินส์ ก็หลงหลังจากทีมชาติไทยยุคนิวเจนภายใต้การคุมทัพของกุนซือญี่ปุ่นอย่างมาซาดะอิชิอิสุดพลิกบุกพ่ายทีมชาติฟิลิปปินส์ช่วงท้ายเกมนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า นาทีบาปไปหนึ่งประตูต่อสองส่งผลให้ทัพช้างศึกพ่ายแพ้ในนัดแรกในศึกอาเซียนมิตซูบิชิอิเล็กทริกคัพ สองพันยี่สิบสี่ จำเป็นจะต้องชี้ชะตาเพื่อเข้ารอบในนัดชิงนัดที่สองที่สนามราชมังคลากีฬาสถานจากผลการแข่งขันดังกล่าวส่งผลให้มาซาดะอิชิอิกลายเป็นกุนซือคนแรกในหน้าประวัติศาสตร์ที่พาทัพช้างศึกทีมชาติไทยบุกไปพ่ายแพ้ยังสนามริชาลเมโมเรียมสเตเดียมสนามหญ้าเทียมเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ในรอบ เก้าสิบ ปีนับตั้งแต่สนามแห่งนี้ถูกก่อตั้งขึ้นมาเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ สถิติที่สองในที่ผ่านมาทัพช้างศึกไม่เคยบุกมาแพ้ที่สนามแห่งนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวโดยชัยชนะหนึ่งครั้งเสมอหนึ่งครั้ง วันที่สองธันวาคมในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ฟิลิปปินส์แพ้กับทีมชาติไทย สองหก ในศึกซีเกมรอบรองชนะเลิศวันที่หกธันวาคมปี สองพันสิบสี่ ทีมชาติฟิลิปปินส์เสมอทีมชาติไทย ศูนย์ศูนย์ ในศึกอาเซียนคัพรอบรองชนะเลิศนัดแรก สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปมาซาดะอิชิอิเตรียมนำทัพช้างศึกทีมชาติไทยลงสนามรอบรองชนะเลิศแมตช์ที่สองแมตช์ชี้ชะตาพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ณสนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่ สามสิบธันวาคมนี้ ด่วนช่องถ่ายทอดสดนะครับ บี จี ปทุมพบบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมตามเวลาประเทศไทย ทุ่มตรงถ่ายทอดสดทางทูบอลไทยหนึ่ง ศึกซุปเปอร์บิ๊กแมตช์เมืองไทยนะครับการแข่งขันศึกฟุตบอลไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ถึงสองพันยี่สิบห้า ทัพกระต่ายแก้ว บี จี ปทุม เปิดบ้านรับการมาเยือนของจ่าฝูงปราสาทสายฟ้าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้ตามเวลาประเทศไทยทุ่มตรงณสนาม บี จี สเตเดียมถ่ายทอดสดทางทูบอลไทยหนึ่ง ด่วนอันดับโลกไทยเปลี่ยนทันทีหลังทัพช้างศึกบุกพ่ายทีมชาติฟิลิปปินส์ ก็ลงหลังจากจบเกมนะครับที่ทีมชาติไทยยุคนิวเจนภายใต้การนำทัพของกุนซือญี่ปุ่นมาซาดะอิชิอิ สุดพลิกบุกพ่ายทีมชาติฟิลิปปินส์ช่วงท้ายเกมในนาทีที่ เก้าสิบบวกห้า ไปหนึ่งประตูต่อสองส่งผลให้ทีมชาติไทย ทัพช้างศึกพ่ายแพ้ในนัดแรกในศึกอาเซียนมิตซูบิชิเอลิทิคัพ สองพันยี่สิบสี่ จำเป็นต้องไปชี้ชะตาเพื่อเข้ารอบชิงในนัดที่สองที่สนามราชมังคลากีฬาสถานนะครับการแข่งขันในครั้งนี้ฟีฟ่าประกาศให้ฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ เป็น เอ แมท นับคะแนนฟีฟ่าแรงกิ้งโลกในระดับที่หนึ่งด้วยฉะนั้นทำให้การคิดคะแนนระดับโลกจะอยู่ในระดับเดียวกันกับการแข่งขันช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์จากผลการแข่งขันดังกล่าวส่งผลให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับโลกร่วงในทันทีซึ่งทีมชาติไทยคะแนนโลกติดลบมากถึงลบ สามจุดสามสี่ คะแนนคะแนนรวมสะสมของไทยหล่นไปอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบแปดจุดเก้าเก้า คะแนนซึ่งนั่นทำให้ทัพช้างศึกทีมชาติไทยอันดับโลกร่วงในทันที ถูกทางทีมชาติโมซัมบิกอันดับโลกแซงขึ้นมารั้ง เก้าสิบหก ของโลกส่งผลให้ทีมชาติไทยหล่นไปรั้งอันดับที่ เก้าสิบเจ็ด ของโลกนะครับ มาซาทาดะอิชิอิขอโทษแฟนบอลชาวไทยทุกคนเชื่อทัพช้างศึกจะกลับมาได้ ขอโทษแฟนช้างศึก มาซาดะอิชิอินะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนฟุตบอลทีมชาติไทยชุดใหญ่ให้สัมภาษณ์หลังจบเกมการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศนัดแรกสำหรับเกมดังกล่าวทีมชาติไทยแพ้ฟิลิปปินส์ไป หนึ่งสอง นะครับ ผมต้องขอโทษด้วยสำหรับผลการแข่งขันในเกมนี้ผมไม่ทราบว่าสถิติของเราไม่เคยแพ้พวกเขามาก่อนเลยในฤดูกาลนี้ฟุตบอลอาเซียนมันมีความยากตรงที่การแพ้ชนะมันเกิดขึ้นได้เสมออิชิอิกล่าว ผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดตั้งแต่ต้นเกมผมให้สัมภาษณ์ตั้งแต่แรกแล้วว่าเรามาเสียฟาวล์ในแดนตัวเองเป็นสิ่งที่เราต้องมามองดูตัวเองว่าทำไมถึงมีข้อผิดพลาดตรงนั้นสำหรับสภาพร่างกายของนักเตะตอนนี้ยังคงบอกไม่ได้เพราะเพิ่งจบเกมต้องขอเช็คอาการกันอีกครั้ง เราต้องมาทบทวนดูวิเคราะห์เกมและแก้ไขและทำให้ดีขึ้นในเกมนัดที่สองที่เราจะเล่นในบ้านของเราจะเจอกับฟิลิปปินส์นักเตะทุกคนที่มารับใช้ทีมชาติทุกคนมุ่งมั่นเต็มร้อยมาโดยตลอดโดยสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าทุกคนพร้อมที่จะทำงานเพื่อทีมชาติทั้งการซ้อมและการแข่งขันเสมอหลังจากนี้เราต้องมารอดูกันว่าการที่เราเสียสองประตูในเกมนี้เราต้องมองว่าจะแก้ไขกันอย่างไรเพื่อไม่เสียประตูเพิ่มอีกและคิดถึงตัวนักเตะที่จะถูกส่งลงสนามในเกมที่สองที่จะพบกับฟิลิปปินส์เราเสียประตูแรกแต่เรากลับมาได้ครึ่งหลังนักเตะเล่นได้ดีและมีความสม่ำเสมอในการเล่นแต่เรามาเสียประตูจากลูกฟรีคิกและอาจมีผลจากการเปลี่ยนตัวก็ได้ทุกคนอาจกังวลอยู่บ้างแต่ผมเชื่อว่าเราจะกลับมาได้ก็ให้คำมั่นสัญญานะครับว่าจะกลับมาได้แน่นอนโดยสำหรับทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็จะทำศึกชิงแชมป์อาเซียนสองพันสิบสี่รอบรองชนะเลิศเลกที่สองนะครับพบกับทีมชาติฟิลิปปินส์ที่สนามราชมังคลากีฬาสถานในวันที่สามสิบธันวาคมนะครับตามเวลาประเทศไทยสองทุ่มตรงถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง เอ เอ เอส Play YouTube บี จี Sport Facebook นกพัดและ True Sport สอง ช่องหกหกเจ็ด สำหรับแฟนบอลชาวไทยที่สนใจสามารถซื้อบัตรเข้ามาชมเกมแข่งขันเกมเหย้าของทีมชาติไทยได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์สาขาหลักสิบเอ็ดสาขาตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับ ช่วยกันเชียร์นะครับช่วยกันลุ้น นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ยี่สิบแปดธันวาคมนะครับ